เยอะ อันนี้อย่างงามเลยพี่น้อง
พี่เลีย นี่แหละค่ะงามๆเลยจ้า
สิ่งไหนที่เราไม่ควรกินแล้วก็อย่ากิน อย่าผีผามกินกิน
รูดเอาก็ได้เด็ดเอาก็ได้ ได้ก็ถุงหนึ่ง เดี๋ยวเอาจากถุงนี้ นี่ก็ได้ถุงหนึ่งแพ็คเลยค่ะ เก็บไปด้วย แพ็คไปด้วยเลยค่ะ สะอาดสะอาดค่ะ
เด็ดจ้ามากๆแสงก็ขอโทษขออภัยเด้อ ตามสถานภาพเนาะ เดี๋ยวไปเก็บเอ้ย ดอกหญ้าตั๊กแตนกัน ยายสนบอกว่ามันเป็นดอกสโหนนั่นแหละค่ะเขาก็เรียกดอกสโหน <laughs> อย่าตั๊กแตนพอเป็นดอกเรียกดอกสโหนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยหืดหลายคนนี่ดูค่ะทั้งหอบทั้งหิ้ว เสียงนกก็กระจูกระจีกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปลงทุ่งหญ้าตั๊กแตนกัน ไม่ต้องไปไกลบ้านดอกพี่น้อง อยู่บ้านนอกยังกันนี่แหละ เอามันเลาะๆบ้านนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ใครอยากใครอยากบอกมาเกิดแถวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถไปไกลอุ้ยดอกรูบินก็พอดอกรูบินอุ้ยงามบอกพี่น้อง ป้า มาอยู่ได้ดงดอกไม้นี่ก็พอดูเหรียญอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มาหายายสนไม่ต้อง ซีเรียสเด้อพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ทั้งดอกหญ้าที่กินไม่ได้ทั้งดอกหญ้าตั๊กแตน ปนกันไปหมดอันนี้แหละค่ะถึงบอกว่าทำไมถึงบอกว่า พอเป็นดอกเราก็พากันเรียกดอกสโหนเนาะพี่น้องเนาะ ดอกสโหนวาซานเออเอาเข้าไป ตั้งชื่อให้เขาพี่น้องเอ้ย ยายสนพยายามเอ้ค้นหาชื่อของเขาเด้อค่ะเด้อหญ้าตัวนี้ หญ้าชนิดนี้น่ะหาไม่เจอในหนังสือเพราะว่ารูปภาพมันคล้ายๆกันมากเลยหาไม่เจอเห็นแต่พวกถั่วหนูค่ะ น่ะมันก็เป็นดอกสโหนนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวจะไปทอดไข่เอาไว้ไปแกงส้มกินค่ะเดี๋ยวมาเก็บด้วยกันเด้อ มาได้เก็บด้วยกันพี่น้องเดี๋ยวที่ว่าไม่เรียก แม่ไอ้ยังงาม อะไรกินได้เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไอ้ยังฉลาดเห็นไหมเนี่ยน่ะ ใส่กระป๋องนี่แหละ มันมีดอกสีเหลืองไอ้ดอกหญ้าที่ว่า เป็นดอกหญ้าเด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บพิษจะมองกล้องบ่อยไม่ได้เด้อเดี๋ยวจะเก็บเอาพิษอันนี้ไปพี่น้อง สีเหลืองคือกันเดี๋ยวคั่วพิษ อืม งามๆเลยจ้ะ เด็ดเอาช่อๆนี้ เดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ เก็บได้เอาไปกินได้ก็กินอันไหนกินไม่ได้ก็บอกกัน ดอกมันไม่เมาดอกพี่น้องยอดมันยังกินเนาะ เนี่ย อุ้ยถั่วหนูก็ขึ้นเต็ม ถั่วหนูก็เยอะพี่น้องเอ้ย แม่แม่มีต้นหญ้าต้นไอ้อย่างหนึ่งที่ว่ามันคันๆนี่ต้องระวัง มันไม่ใช่ต้นต้นแย่แต่ว่ามันปัก ถั่วหนูก็เยอะอันนี้อย่างงามเลยพี่น้อง ดอกอย่างงามเลย อืม ใส่หมวกใส่นั่นอย่างดีใส่เสื้อจะยาวก็ไม่ยาวเนาะพี่น้องเนาะคันแขนหมดแหละยายพันนี่ แขนเป็นผื่นหมดแหละ อุ๊ยนั่นเห็นไหมเราเอาแล้ว ลืมไปว่าเสื้อแขนไม่ยาว แขนพอกระเทินนี่พี่น้อง มาเก็บด้วยกันเด้อ เกราตานว่ารายเสร็จวิหารเน็กเสร็จ แล้วหารวนนนวิหารเน็กเสร็จ พูดผิดพูดถูกก็ช่างมันเถิดเนาะพี่น้องเนาะ ประโยคมันถูกอยู่แต่จับยากแท้ๆ เกราตาน ร่วนนนวิหารเน็กเสร็จ โอ้ยยากเอ้ยภาษาฟิน เกราวารายเสร็จ ร่วนนนวิหารเน็กเสร็จ ร่วนไล่ตน นี่ถูกแล้วพี่น้อง อย่างคักปวดที่ได้ แต่ละคำเนาะ ภาษาฟินแต่ละประโยคเด้อพี่น้องเด้อ ประโยคสุดท้ายอันเมื่อกี้นี่ถูก <laughs> ถูกเองพิษเขากับบ่จักพี่น้อง มาเด้อเก็บน้ำกัน ไม่ได้มองกล้องบ่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอะไรกลัวเจ็บพิษ นั่นเห็นไหมเราเกือบมาเกือบมาไม่ทันแล้วเริ่มเป็นฟักแล้วพี่น้องนี่ดีนะที่มาเก็บทันนี่อยู่ใกล้โพด อยู่ใกล้บ้านหลาย อยู่ใกล้บ้านก็เลยปล่อยให้มันแก่อีก กิโลขับพัดวันประกันพุ่งโอ้ยคาดตะร้อนพี่น้องเอ้ย อาทิตย์ที่แล้วร้อนยี่สิบเจ็ดองศา <laughs> พากันสู่แดดไม่ไหวพากันสุกอยู่กับอันพใหญ่ ยี่สิบเจ็ดองศานี่มันไม่เหมือนบ้านเราเด้อ มักซิดาก็ว่าอยู่อันบ้านเราน่ะสามสิบองศานี่เขาเดินตากแดดได้สบายอยู่นี่ยี่สิบห้าองศาเขาก็เดินตากแดดไม่ได้แล้วเขาบอกว่าผิวเขาไหม้เพราะว่าตะวันมันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้ผิวโลกนั่นเองจ้ะ เนี่ย โอ้ยฉลาดอยู่ได้กระป๋องนึงแล้วพี่น้องเราก็ใส่ถุงนี่ มัดปากถุงเอาไว้ทีละถุงเลยเด้อ นี่ก็ได้ถุงนึง ก็มัดปากถุงเอาไว้แล้วก็ไปแช่ฟิตจ้ะ ทีละถุงทีละถุง เก็บใส่ถุงเลยค่ะ อันนี้ยายก็ใส่ถุงไปเลย แล้วก็เอาถุงใส่กระป๋องอีก มันจะได้ง่ายๆ ไปเก็บไอ้ลูกอันนั่นป่าเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อมาหายายสนนี่ได้ประโยชน์อยู่เด้อ เก็บไอ้ลูกไอ้ว่าเด่นมาว่าเด่นมา ก็เอากระป๋องแบบนี้แหละไปใส่ มันจะได้สะอาดทีเดียวเลยเพราะว่าว่าเด่นมาเก็บแล้วเขาเป็นน้ำเราจะไปเลือกมันจะเลือกยากเราจะทำแบบนี้ใส่ มีกระป๋องอะไรที่ว่าจะไปใส่ช่องฟิตก็เอาใส่ไปเลยจ้ะ เก็บใส่กระป๋องไปเลย อุ้ยสนุกเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละค่ะ หาอยู่หากินคือบ้านเอกเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนู้นเหลืองอลามไปหมดทั้งดอกกินได้กับกินไม่ได้มันสีเดียวกันเด้อ เดี๋ยวเราไปเก็บดอนนู่นอีกเด้อจ้ะ นะมันเจิงจะแก่แล้วเห็นไหมนี่ เกือบมาไม่ทันอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย รออีกสองสามวันเสร็จแหละยายสน แต่ว่าไม่เป็นไรดอกฟักมันก็กินได้เนาะพี่น้องเนาะ ฟักเขาก็คือฟักถั่วนี่แหละเขาพืชตระกูลถั่วเนาะ อันเหมือนสโหนคือกันเนาะฟักเขาก็เป็นฟักแบบถั่ว ดอกเขาก็เลยเป็นดอกแบบนี้เหมือนดอกสโหนนี่แหละค่ะ จะมีต้นอันนึงเด้อเป็นอยู่ที่รั้วบ้านน้องนิดน้องนิดว่าดูในเน็ตแล้วเขากินได้อันนั้น วิตามินสูงมาก ดอกสีเหลืองๆดอกเขาเหมือนดอกสโหนเหมือนกันแต่ต้นเขาสูงท่วมหัวมันก็แปลกแปลกเด้อจ้ะเด้อแปลกอะไร เวลาบดน่ะสีกล้องอย่างสวย เวลาแดดแดดมันเหลืองก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้ะ อืมตาม อัตภาพเนาะตามสภาพกล้องเขา นะ กลัวจะไปเด็ดพลาดอันนี้มันก็คงไม่เมาหรอกค่ะเพราะว่าเป็นพวกพืชพวกนี้เนาะ พืชหญ้าเวลาเขาเกี่ยว ตัดหญ้าไปให้วัวมันก็ยังปนไป มันก็ยังกินได้เนาะ แต่ว่าธาตุเราเนี่ยธาตุวัวกับธาตุคนมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละ แต่อันนี้ก็กินก็กินให้ประมาณน้อยเด้อ เราก็ธาตุไม่เหมือนวัว นั่นแหละยายสนถึงบอกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการเอาไปกินด้วย ไม่ใช่กินเตลิดดีเด้อพี่น้องเด้อ กินพอเป็นอาหารกินพอเป็น แต่ละเวลา กินแบบยายสนนี่ก็ไม่ไหวดอกพี่น้อง แม่กินเห็ดจนจุกน่ะ มาใหม่ๆจนผัวบ่นเอเห็ดเอมันปูดำน่ะ กินจนเขาบ่นเราไม่รู้เนาะหลักการมาใหม่ๆไม่มีใครเรียนรู้มาเนาะค่ะเนาะ โรงเรียนเราก็ยังไม่ได้ไปทีนี้ตอนนี้พอเรียนเราก็รู้ พอเรารู้ครูเขาจะสอนหมดทีนี้ก็เลยระมัดระวังนี่แหละค่ะถึงบอกว่า อันนี้ไม่ดีเลยมันเปียกน้ำอยู่ถ้าเปียกน้ำเราไปแช่ฟิตแล้วทีนี้น้ำมันติดผักติดพวกผลไม้อะไรไปนั่นแหละเราไปแช่ฟิตอยู่ในช่องฟิตมันก็เกิดแบคทีเรียได้เด้อค่ะเด้อ ไม่ใช่ว่าช่องฟิตจะ ควบคุมได้ควบคุมไม่ได้เด้อค่ะเด้อพวกแบคทีเรีย นี่แหละค่ะงามๆเลยจ้า กระป๋องวางไว้นะพี่น้องเนาะมัวแต่ถือกระป๋องเลยจะไม่ได้ง่าย ไม่ใช่อะไรดอกกลัวฝนตกห้ำพี่น้องหญ้าบังกล้องก็ขอโทษขออภัยเด้อ
อุ้ยดอกเอ้ย
อันปัดออกให้ยายเด้ง <laughs> ปัดยาออกให้เด้งมันบังกล้องไม่เห็นนางเอก มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาหายายสนมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่ง ก็ ก็มีอยู่เด้ ความรู้นิดๆหน่อยๆถามว่าอันนี้กินได้ไหมก็กินได้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สิ่งไหนที่เราไม่ควรกินแล้วก็อย่ากินอย่าผีผามกินกิน ชิมชิมไปก่อน เออไม่แพ้ก็จะได้กินเกือบเต็มป่องแล้วอันนี้พี่น้องจ๊ะ อืม เป็นช่อๆอยู่พี่น้อง หลุดเอาก็ได้แบบนี้ หลุดเอาก็ได้เด็ดเอาก็ได้ แต่หลุดเอามันก็ไม่มีการติดมาดีเนาะ เนี่ย แต่ว่าก้านเขาก็ไม่แข็งมันก็กินได้ทั้งก้านเลย มันก็ดอกสโหนชัดๆนะ อาจจะเต็มอีกกระป๋องนึงแล้วพี่น้องคลิปมันจะยาวไหม เดี๋ยวเราต่อกัน อี พี หน้าไหมพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเก็บให้ เต็มกระป๋องนี่เราก็ไปต่อ อี พี หน้ากันเนาะ เสียงเด็กๆเขาสนุกกันเขาเล่นกัน เพราะว่ามีบ้านอีก หลังหนึ่งอ๋อเขาปั่นจักรยานมานู่น <laughs> เด็กหัดปั่นจักรยาน รับเสร็จเลขกี่บัตร เด็กเขาเล่นจักรยานปั่นจักรยาน อือหือ <laughs> เขาปั่นจักรยานลงหมอ ลัดเก็บเมื่อกี้ โปลกูเบื่อละ นั่นแหละค่ะยายสนถึงบอกว่า มาหายายสนมีประโยชน์มั่งไม่มีประโยชน์มั่งก็ ทุกคลิปทุกวิดีโอจัดทำมาเพื่อความบันเทิงเด้อ ลองผิดลองถูกเหมือนกันละค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดยายสนก็กราบขอโทษขออภัยด้วย และทุกคอมเมนต์ก็ถ้ายายสนตอบช้าก็ขออภัยด้วยค่ะ บางทีเราก็ออกข้างนอกมาหาทำคลิปแบบนี้พอกลับไปก็ไปโหลดคลิปค่ะ บางทีก็อาจจะตอบช้าสองวันสามวันเข้ามาไปที่นึงอะไรอย่างกันนี้สำหรับ พี่น้องเข้ามาดูคลิปต่อไปก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ค่ะอ่านทุกคอมเมนต์ นี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ
สวยงามมาก
เสียงไอ้เสียงที่ได้ยินนั่นเสียง หนุ่มสาวเข้ามาเก็บเอ้ ดอกไม้รูบินเด้อค่ะเด้อเอาไปแต่งเอาไปตกแต่งลานบ้านของใครของมันนั่นแหละค่ะ เด็ดเอามันก็ได้ดอกเด็ดมันจะง่ายกว่ารูดจ้ะ เด็ดเอาง่ายกว่ารูดเอา เด็ดเอามันเด็ดได้แบบนี้เลยค่ะถ้ารูดเอามัน บางทีก็รูดสัตว์รูดเซพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปตั้งรักมาจากตรงนู้นเนาะ ยัดลงไปแน่นๆ ระวังอะไรระวังไม่อยากให้เห็นโลโก้กระป๋องด้วยจ้ะเด้อ <laughs> คลิปยายติดแดงสาดเซเลยพี่น้องเอ้ยเงือดหลาย โอ้ยเก็บมวนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถุงเมื่อกี้มันอัดไม่เต็มสักเท่าไหร่ แต่ถุงนี้จะอัดให้เยอะๆสักหน่อยนึง มาเด้อเก็บน้ำกันพี่น้อง เรียกสองรอบสามรอบแล้ว อุ้ยงามเออ ช่วงนี้ก็จะมาเก็บดอกอันนี้ บ่อยครั้งเด้อพี่น้องเด้ออย่าอุ้ยตรงขางกล้องอีกอย่างงามพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บอัดเข้าไปอีกนิดเนาะ <laughs> งกคือเก่าพี่น้องอืเอาเยอะๆรีบเก็บเด้อฝนมันจะตกอีกฝนตกอีกก็นี่แหละค่ะ ตอนแรกว่าจะรอให้มันแห้งมันก็รอไม่ไหวค่ะเพราะว่า วันนี้ก็เขาบอกว่าบ่ายๆมันจะมีฝนอีก พอเข้ายุหนุดมันก็ลมหัวลมกลับแล้วก็จะฝนก็จะตกบ่อยถ้าไม่ตกบ่อยก็อดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทำไมถึงบอกอด อดแล้วผลไม้พี่น้องเอ้ยไม่มีฝนก็เซฟเท่านั้นแล้ว แม่ แรงมาอาทิตย์กว่าๆนี่จะสนกระจายหายใจคว่ำแล้วแต่ไปแหวกดูแล้วค่ะตรงรั้วบ้านน่ะบลูเบอรี่ ยังเหลือดกอยู่เหมือนเดิมอยู่
ก้อนเมฆดำเมี่ยงมาเลยพี่น้องจ๋า
โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝนจะตกแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า